กฎแห่งการดึงดูดเมื่อคุณใช้การสร้างภาพอย่างถูกต้อง มันมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณในวิธีที่พิเศษนะคะ การสร้างภาพแม้จะมีแนวคิดที่เรียบง่าย แต่ก็สามารถส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อชีวิตของคุณได้ค่ะ หากคุณกำลังมองหาการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรืออาชีพการงานของคุณ หรือจิตวิญญาณการเรียนรู้ศิลปะนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ มันเป็นมากกว่าการปรารถนาให้บางสิ่งเกิดขึ้นค่ะ มันเกี่ยวข้องกับการมีส่วนร่วมอย่างลึกซึ้ง และมุ่งเน้นกับเป้าหมายของคุณ อันดับแรกเข้าใจว่าการสร้างภาพไม่ใช่สิ่งใหม่ที่สร้างขึ้นโดยผู้เชี่ยวชาญ ด้านการช่วยเหลือตนเองในสมัยใหม่นะคะ จริงๆแล้วมันมีมานานแล้วค่ะ วัฒนธรรมโบราณและปรัชญา ทั้งตะวันออกและตะวันตกได้พูดถึงความสำคัญของการสร้างภาพ หรือการปฏิบัติที่คล้ายคลึงกันมาเป็นเวลานานมาก คุณสามารถค้นหาการอ้างอิงถึงมันได้ในลัทธิเต๋าโยคะ คับบาลา ดังนั้นจึงเป็นวิธีปฏิบัติที่ผ่านการทดสอบตามเวลา ซึ่งได้รับการยอมรับว่ามีค่าตลอดประวัติศาสตร์ค่ะ การแสดงภาพเป้าหมายและงานของคุณ สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของคุณได้อย่างมาก แต่พลังที่แท้จริงอยู่ที่การสร้างภาพค่ะ ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ สุดท้าย แค่ขบวนการทั้งหมดที่จำเป็นเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้น ความเฉพาะเจาะจงในการสร้างภาพของคุณเป็นกุญแจสำคัญค่ะ ตัวอย่างเช่น แทนที่คุณจะฝันถึงความร่ำรวยอย่างคลุมเครือให้มุ่งเน้นไปที่เป้าหมายที่เป็นรูปธรรม เช่น เงินเดือนของคุณ คุณได้เงินเดือนเดือนละ หนึ่งแสน บาทต่อเดือนจากการทำงานที่บ้าน มาทำลายกำแพงกันเถอะค่ะ ให้คุณเห็นภาพเป้าหมาย เฉพาะเริ่มต้นด้วยการกำหนดสิ่งที่คุณต้องการอย่างชัดเจน ในกรณีนี้ลองนึกภาพตัวเองมีรายได้เดือนละ หนึ่งแสน บาทค่ะ ลองนึกภาพรายละเอียดประเภทของงานที่คุณทำ สภาพแวดล้อมที่คุณกำลังทำงาน และความรู้สึกของความสำเร็จที่คุณรู้สึก ถัดไปให้คุณมุ่งเน้นไปที่การเดินทางไปยังเป้าหมายนั้น คุณต้องดำเนินตามขั้นตอน เพื่อให้ได้ระดับรายได้นั้น หากเกี่ยวข้องกับการศึกษาการตลาด หรือการได้รับทักษะใหม่ๆ นึกภาพตัวเองมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในกระบวนการเรียนรู้เหล่านี้นะคะ ลองนึกภาพตัวเองเผชิญกับสิ่งที่ท้าทาย ตามเส้นทางนี้และเอาชนะเป้าหมาย การสร้างภาพส่วนนี้มีความสำคัญเพราะเป็นการเตรียมคุณให้พร้อมสำหรับการเดินทางในโลกแห่งความเป็นจริงค่ะ เพื่อไปสู่เป้าหมายของคุณฝึกการเชื่อมโยงหัวใจและจิตใจ หมายถึงการปรับสภาพทางอารมณ์และจิตใจของคุณ เพื่อคุณเห็นภาพเป้าหมายนั้นค่ะ และกระบวนการในการบรรลุเป้าหมายนั้น นอกจากนี้ให้คุณดื่มด่ำกับอารมณ์ ที่มาพร้อมกับการสร้างภาพเหล่านี้ ให้คุณสัมผัสถึงความตื่น ความพึงพอใจ ให้คุณสัมผัสถึงความตื่นเต้น ความพึงพอใจ และความภาคภูมิใจที่มาพร้อมกับการบรรลุเป้าหมายของคุณค่ะการเชื่อมต่อทางอารมณ์นี้ทำให้การสร้างภาพของคุณมีประสิทธิภาพมากขึ้น และประสิทธิผล ด้วยการทำเช่นนี้คุณไม่ได้แค่ฝันกลางวันนะคะ คุณกำลังเติมจิตเตรียมใจและอารมณ์ให้พร้อมสำหรับความเป็นจริงในการบรรลุเป้าหมายของคุณ เมื่อหัวใจของคุณซึ่งเป็นอารมณ์ของคุณและจิตใจของคุณซึ่งเป็นความคิดของคุณทำงานอย่างกลมกลืนและสอดคล้องกับเป้าหมายของคุณ คุณจะสร้างภาพที่แข็งแกร่งและมีสมาธิสติปัญญา ซึ่งจะขับเคลื่อนคุณไปสู่ผลลัพธ์ที่คุณปรารถนา การเชื่อมโยงจิตใจของหัวใจนี้จะช่วยให้คุณมั่นใจได้ว่า การสร้างภาพของคุณไม่ได้เป็นเพียงแค่การออกกำลังกายแบบพาสซีฟ แต่เป็นเครื่องมือที่กระฉับกระเฉง และทรงพลังที่กำหนดความเป็นจริงของคุณค่ะ การสร้างภาพเป็นแนวทางที่ปฏิบัติต้องใช้ความพยายามอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องนะคะ ไม่ใช่สิ่งที่คุณทำเพียงแค่วันเดียว หรือครั้งเดียวแล้วก็ลืมทำไม่ทำอีกเลย มันเป็นนิสัยหรือกิจวัตรประจำวันที่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของคุณ เมื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดให้รวมไว้ในกิจวัตรประจำวันของคุณ การเลือกช่วงเวลาที่เงียบสงบเมื่อคุณสามารถมีสมาธิโดยไม่มีสิ่งที่รบกวนคุณ เมื่อคุณเห็นภาพอย่างถูกต้องและสม่ำเสมอ การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงจะเริ่มเกิดขึ้นค่ะ การแสดงเป้าหมายของคุณและขั้นตอนเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ควรเป็นเรื่องปกติเหมือนกับกิจวัตรประจำวันที่สำคัญของคุณนะคะ การปฏิบัตินี้ฝึกจิตใจของคุณให้จดจ่อกับสิ่งที่คุณต้องการที่จะบรรลุค่ะ วิธีที่ถูกต้องในการสร้างภาพนั้นเกินกว่าที่จะวัดได้ เมื่อคุณเห็นภาพอย่างถูกต้องการเปลี่ยนแปลงจะเริ่มขึ้น การเดินทางที่เกี่ยวข้องกับความตั้งใจ จงใจการตัดสินใจ และการลงมือทำด้วยความศรัทธาเชื่อใจเชื่อมั่นในตัวเอง เหมือนกับการประจนภัยสู่อาณาจักรแห่งความคิดสร้างสรรค์ กับจักรวาลนั่นเองค่ะ เรามาเจาะลึกลงไปการทำความเข้าใจว่าการสร้างภาพสามารถนำเราจากสถานการณ์ปัจจุบันของเราต้องการได้อย่างไร เช่น การหารายได้ต่อเดือนเดือนละ หนึ่งแสน บาทตามที่เราได้พูดคุยกันก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ หรือความทะเยอทะยานอื่นๆ ข้อหนึ่ง ตัดสินใจอย่างมั่นคง ขั้นตอนแรกคือการตัดสินใจอย่างมั่นคงค่ะ ว่าคุณจะบรรลุเป้าหมาย มันไม่เกี่ยวกับการรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร มันเกี่ยวกับอะไร หรือมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร มันเกี่ยวกับการเชื่ออย่างสุดหัวใจอย่างเต็มที่ค่ะว่ามันเป็นข้อตกลงที่ทำไปแล้ว การตัดสินใจครั้งนี้กำหนดสำหรับทุกสิ่งที่จะตามมา สอง มีส่วนร่วมกับประสาทสัมผัสทั้งหมดของคุณ เพื่อทำให้การสร้างภาพของคุณมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ เกี่ยวข้องกับการรับรู้ทางประสาทสัมผัสทั้งหมดของคุณ การมองเห็นกลิ่น การสัมผัสรสชาติและเสียง ยิ่งรวบรวมรายละเอียดรายละเอียดทั้งประสาทสัมผัสมากเท่าไหร่ สมองของคุณก็จะยิ่งรู้สึกเหมือนจริงมากขึ้นเท่านั้น ช่วยกระบวนการสำแดงเสกหรือเนรมิตมากขึ้น